ครับ ตอนนี้ผมทำงานอยู่นะครับ ผมออกตรวจอยู่ วันนี้อยู่คนเดียวก็เลย ตอนนี้เดินตรวจอยู่หลังลานพัสดุครับ เมื่อเช้ามีผู้รับเหมามาเอาเคเบิล แต่ตอบงงๆผมก็เลยให้เขาโทรถามเจ้าหน้าที่พนักงาน เปิดเป็นหนึ่งลูก ออกไปแล้วตอนนี้ผมมาถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้ครับ ตอนนี้อยู่หลังลานเก็บเคเบิล เมื่อเช้า ตอน10 โมงนะครับ มีผู้รับเหมามาเอา เดี๋ยวผมจะส่งรูปออกโซเชียลนะครับ ไอ้นี้ของที่อยู่ข้างหลัง ก็เดินตรวจตามหน้าที่นะครับ อย่าโกรธนะครับเจ้านาย ทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดี แต่ฝนตกแฉะหน่อยนะ ไม่เดินก็ไม่ได้ครับ ตะปูแม่งก็เยอะชิบหาย ครับ เดินอ้อมแล้วเดินอ้อมเดินอ้อม หลังอาคารครับ นู่นก็เป็นลานเก็บของเคเบิลนะครับ ไอ้นี่ก็ที่ผู้เรียบร้อย ไม่รู้ไม้มันกองไว้ตรงไหนกองไว้ตรงนี้แล้วมั้งครับ อาจจะกองไว้ตรงนี้ ไม้ที่เปิดลูกใหม่ เมื่อเช้านะครับ หลังลานก็มีรถจอด หลังอาคารก็มีรถจอดอยู่1คัน2คัน3คัน4คัน5คัน6คันรวมของผมคันหนึ่งนะครับ มีหม้อแปลงอยู่2ลูกหม้อแปลงใหญ่ แล้วก็เครื่องปั่นเครื่องใหญ่เครื่องหนึ่ง อันนี้ก็หลังลานนะครับ หลังลานก็จะมีเหล็ก TOT อยู่ แต่ก็คงฝนลงนะครับนี่ออกตรวจเฉยๆแต่ว่ามันก็เป็นหน้าที่นะครับ อย่าโกรธนะครับ ครับ ข้างนอกอาคารก็มีการตัดหญ้านะฮะ ครับ ตกเย็นดีนะฮะ เย็นจน up and down นะฮะ แล้วก็มีรถจอด มอเตอร์ไซค์จอดคันหนึ่งนะครับ อยู่หลังอาคาร หน้าอาคาร ตอนนี้ก็ฝนก็ลงนะครับ ฝนลง ฝนลง ครับ อ่ะ แค่นี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ผมก็ เดี๋ยวจะเขียนรายงานต่อ